ครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปลำปางนะครับตอนนี้ เที่ยงคืนแล้วนะครับผมขอเติมเสบียงก่อนนะครับ นะครับ หนาวไหมหนาวไหม
ไม่หนาวครับแต่ว่า
ไม่หนาวแล้วใส่เสื้อกันหนาวหน่อยนะ
อ๋อเตรียมไว้ก่อนครับเขาบอกว่าพอข้ามเขตเมื่อไหร่แล้วหนาวทันที
เขาเรียกว่าการซ้อมครับ ได้ป่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไป
ตกลงที่นู่นแล้วไม่หนาว
ลำปางนะครับใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะ
ประมาณสิบชั่วโมง
สิบชั่วโมง ว้าว เราจะไปนอนลำปางที่นั่นนะฮะแล้วก็ยิงยาวแม่ฮ่องสอน
เพราะวันนี้ฝนมันตกครับ
จัดไปเดี๋ยวเจอกันที่ลำปางครับผม
ต้องเผื่อไว้ สัตว์เอ้ยวัวแต่ไปเล่นถนนเล็ก
อ่ะ ครับตอนนี้นะก็หกโมงแล้วนะครับผม
ครับผม
เรากำลังจะเข้าสู่เมืองอุตรดิตถ์นะฮะ เปลี่ยนคนขับแล้ว ไม่ไหว
วัวแต่ไปไปหลงป่ากันอยู่ สิบยี่สิบโล
จำไว้แล้วทุกท่าน หมายเลขถนนสี่หลักห้ามไป
ใช่
เกือบตายครับ
กลาง กลางคืนห้ามวิ่งเด็ดขาดถ้าเป็นถนนเลขสี่หลักสามหลักพอทนครับ
ตอนนี้เราก็ถึงลำปางแล้วนะครับผมแวะกินข้าวที่ปั๊มกันก่อนนะครับต่อไปเราจะไป วัดเฉลิมพระเกียรติ
ได้ไหมตัวเองดึงได้ไหม
แจ้ห่มนะครับผม ซึ่งต้องขึ้นเขาไปอีก สองพัน ขั้นนะครับเดี๋ยวเจอกันที่วัดเฉลิมพระเกียรติเลยแล้วกันโอเคครับผม
บอกแต่บอกเตือนไว้ก่อนใช่ไหม
ครับตอนนี้นะครับ อีกประมาณ เจ็ดกิโลสิบสี่นาทีนะครับผมเราจะถึงวัดเฉลิมพระเกียรติลำปางนะครับผม
กล้องหน้ากล้องหลัง
ใช่ครับ
หรือว่าวัดแจ้ห่มนะฮะ
ใช่ครับบรรยากาศดีมากนะครับหมอกลงหนาจนเห็นเป็นเม็ดฝนเลยครับ
ไม่คิดจะพูดเลยเหรอ
สวัสดีครับ
เออนี่บรรยากาศทางขึ้นนะ ถ้าเรามาตาม จี พี เอส นะครับเราก็จะเห็นป้ายอยู่แต่ว่ามันปิดนะครับเราต้องมาที่จอดรถก่อนนะครับเพื่อขึ้นรถสองแถวขึ้นไปนะครับผม นี่ครับ เขาจะมีจุดจอดจุดจอดนะครับแถวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราถามว่าจอดตรงไหนแล้วก็
อาม่าอาซินนี่แหละไม่ไปก็เตียน
ไม่ไปถามก่อนว่าเขาขึ้นหรือเปล่า
ไปถามกัน
ใครลงง่ายบอล
ไปไปไปพี่บอลไป
ไปลงไปถามนี่ว่าเขาเขาขึ้นไหม
ลงไปถามกันนะครับทุกคน ตอนนี้ฝนตกด้วยไม่รู้เขาจะให้ขึ้นหรือเปล่า ปิดเหรอครับ ขอบคุณครับ วันนี้ปิดครับทุกคน อดเลยครับพลาดเลย วันนี้ปิดครับสามสิบเขาปิดครับ
ทำไมล่ะ
ไม่รู้ครับเขาบอกป้าเขาบอกวันนี้ปิดค่ะ
วันนี้ปิด
ทำไม
ฝนตก
นี่ไงเขาเขียนอยู่ว่าวันที่สามสิบบนยอดดอยปิดค่ะ
เยสเค
จบเลยครับทุกคน เราได้มาแค่ข้างล่างนะครับไม่ได้ขึ้นไป
ไปแจ้ซ้อน
ต่อไป ไปน้ำพุร้อนแจ้ซอนนะไปแช่ออนเซ็นและลวกไข่
ยอดดอยปิด
แก้ซ้อนปิดอีกแล้ว
ไม่รู้ว่าแจ้ซอนจะปิดอีกไหมครับซวยขนาดไหนคิดคิดเอาเราหาข้อมูลในเฟซทำไม
วันที่สามสิบปิด
เฮ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
แต่วิวดีมากเดี๋ยวให้ชม
นู่น
นู่นครับนู่นครับยอดข้างบน
นู่นเลย ข้างบนนู้นเลย
ถ่ายตรงป้ายก่อนไหมเรา
คืออะไรวะ ต้อง
ขาออกมาแม่
ขาออกต้องถ่ายตรงป้ายด้วยนะมัน
ตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
เออมันสวยอ่ะ
มันก็ต้องมีตรงนั้นไหมล่ะ
แล้วฮะ
ไม่ตรงเนี้ยป้ายนี้สวย
มันก็ต้องมีตรงป้าย อืม
อันนี้จะเป็นทางเข้านะครับของอุทยานแจ้ซ้อนนะครับผม น้ำตกจะอยู่อีกสามกิโลนะครับทางก็เลนสวนนะครับขับดีครับ ไม่ขรุขระ แล้วต้องแนะนำทางก่อนเผื่อคนอยากรู้ว่า
ใช่ เดี๋ยวต่อไปก็ถึงต้มไข่แล้วครับ
ว่าเราจะมีร้านข้าวแถวนี้ด้วยใครหิวก็แวะได้
น้องหิวแล้ว
เอาเผื่อแบบคนเขาไม่รู้ว่าทางเป็นไงไงรถเก๋งมาได้รถเก๋งมาได้
ใช่ เราต้องแบบว่า เล่าบรรยากาศ
ค่าเข้าอุทยานนะครับผม
เขาใหญ่ก็เกตทุกที่
อันนี้เอาไว้เก็บอะไรหมาเหรอ
คนละสี่สิบบาทนะครับแล้วก็
โอเค
เขาไม่ให้เอาหมาเข้าไป
รถยนต์คันละสามสิบนะครับก็คือจ่ายแยกนะครับรถยนต์คันละสามสิบบาท เราก็ถึงแล้วนะครับผมกับอุทยาน น้ำตกน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะครับเราต้องเตรียมชุดไปเปลี่ยนเพื่อเล่นน้ำด้วยนะครับทุกคน
เออกระเช้า
ซื้อไข่ครับ
เล็กยี่สิบกลางห้าสิบใหญ่หนึ่งร้อยค่ะ
ไข่นะครับ
กลางห้าสิบใหญ่หนึ่งร้อย เอาไซส์ไหนดีคะ
ยี่สิบบาท ซอสล่ะ
ข้าวยี่สิบนะคะ
เชี่ย
ซอสไม่เอา
แก้ว
เหล็กสามฟอง นี่ก็จะเป็นทางเดินไป น้ำพุร้อนนะครับผมที่สำหรับเอาไว้ลวกไข่นะครับ อุณหภูมิน้ำพุที่นี่นะครับ ประมาณเจ็ดสิบองศานะครับสูงสุดนะครับผม แช่ไข่ประมาณสิบเจ็ดนาทีนะทุกคน นี่ครับบ่อจะเป็นประมาณนี้ทุกคน
เจ็ดสิบสาม เนี่ยเฟิร์สอยากถ่ายตรงนี้
ไปดิ
ถ่ายเขาเลย
เนี่ยคิดดูทำ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง เดินมาเรื่อยๆครับ ไอร้อนมันจะอยู่ข้างทางเลยนะทุกคน
คือมันมีที่ตั้งกล้อง
ตอนนี้ครับต้องรอประมาณสิบหกนาทีนะครับผมไข่
ทำไมมันร้อนวะอ๋อมันไอร้อนมันขึ้น
แดงจะแข็ง ไข่ขาวจะเหลวนะครับทุกคน ถึงเวลารอไข่ครับสิบหกนาทีครับ
กี่นาทีแล้วนี่ก็ไม่รู้ อีกสองตะกร้าเนี่ยเก็บไปกินที่ห้อง
อันนี้อันนี้อันนี้คือตะกร้าของเฟิร์สใช่ไหม
เออตะกร้าเฟิร์สอันนี้ตะกร้า
ใช่
ตะกร้า
เรา
เอาไปทำไข่ยำ
เฟิร์สอันนี้ กี่นาที
ประมาณสิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีเราจะลองอ่ะเราจะดูนะว่า
ทำให้เหรอใช่ใช่ สิบห้านาทีเอายังไข่ยัง
น่าจะตรง
ประมาณสิบห้านาทีครับทุกคน
เราจะดูนะครับ
ตรงไหนนี่แหละ
กินด้วยนะคะกรุณา
นี่นี่นี่ดูนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยเป็นออนเซ็นว่ะ
เดี๋ยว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 กูถ่ายด้วย
มันสุกไหม
ออนเซ็นว่ะ
ออนเซ็นออนเซ็น
ได้ได้
ทางกำลังจะ
เฮ้ยมามาทุกคน
ตอกไข่ออน
เฮ้ย
ไอ้ยะ
เซ็นยา
บวบบวบเลยว่ะ
อ้าย
กลัวไม่รู้ไม่ไม่ไม่ได้
ร้อนไหมคะ
ไหนบวบดิบวบดิบวบดิ
พกซีอิ๊วมาไม่ได้พกซีอิ๊วมา
มันได้เหรอมันร้อนก๊อฟ
ระวังร้อนระวังร้อน
หนึ่ง
ปากพองแน่ทริปนี้บอกเลยปากพองแน่
อืม
ร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลยดูหน้ามันดิ
ไม่ร้อนเท่าไหร่เป็นเยิ้มๆด้วย
นี่มันสุกนี่แช่นานขนาดไหน
ของเรางานดี
ของเขาล่ะสุกไหม
อืมอร่อยไหมครับ
เฮ้ยงั้น
นี่
อร่อย
ก๊อฟมันของของเราขึ้นเถอะเดี๋ยวมันสวยมากเลยนะ
ว้าว ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะไปแช่ออนเซ็นกันดีกว่านะฮะ ที่นี่เขามีให้มีอ่างแช่ออนเซ็นด้วย แต่ว่าต้องเตรียมชุดมาเองนะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน ผู้ใหญ่นะครับคนละห้าสิบบาทเด็กคนละยี่สิบบาทครับ
อ๋อ
มาจ่ายเป็นคนแล้วก็เข้ารวมกันก็ได้
ก็เป็นห้อง private ก็
จ่ายเป็นคนนะครับแล้วเข้ารวมกัน
คนละผู้ชายเข้า
คนละห้าสิบบาททุกคน
ถามเขาดิ
อุณหภูมิวันนี้ของ ออนเซ็นนะครับผมแจ้ซ้อน วันที่สามสิบนะครับ สี่สิบจุดเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับผม
อันนี้เราจะลองมาต้มไข่รอบที่สองนะครับ
ใส่ไข่ไข่เหล้าแล้วครับ
ไม่ใช่ไข่ <laughs> ไข่เราเอง
ไปครับทุกคนเดี๋ยวชมห้องเปล่าๆกันทุกคน
แล้วออนเซ็นอยู่ไหน
นี่ครับประมาณนี้
มันไม่มีใครเข้ามาดูเราหรอกเราไม่ได้แค่สองขวบเลย
ครับทุกคน เขาให้ลงประมาณสิบนาทีครับไม่เกินสิบนาทีนะครับผม
อุ้ย
นี่ครับ ห้ามลงเกินสิบนาทีครับต้องอาบน้ำก่อนนะครับผม
เฮ้ย เดี๋ยวลืม
อาบน้ำก่อนนะ
เฮ้ย ดูดิ
อะไรครับ
เต้า
ไปครับลงครับอาบน้ำก่อนเอ้ยอาบน้ำด้วยอาบน้ำด้วย
ครับ ล้างตัวผมก่อนร้อนเลยนะ
ล้างตัวล้างตัวล้างตัว
ล้างตัวฮะ
น้ำร้อนนะครับ
ล้างตัวก่อนนะครับ
ไปครับ
อุ้ย เฮีย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวฮะโอ้ปิดก่อนได้ไหมครับ โอ้โห
ลงเลยเยี่ยมต้องล้าง
โอ้
เฮ้ยน้ำสาดน้ำสาด
ร้อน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  โอ้โหแบบร้อนร้อนร้อน
โอ้ชิวๆ
โอ้เย็นมากครับ โอ้
ให้
เอาตรงไหนดีฮะ
เราต้องจับเวลาด้วยดิ
โอ้
จับเวลาจับเวลา
เย็นมากครับ
เฮ้ยเราเซลฟี่หน่อย
เอาเซลฟี่ดิ
เดี๋ยว ยื่นมายื่นมา อันนี้บรรยากาศนะประมาณนี้ทุกคน อ่ะเป็นไงบ้างครับ
อ่า อ่ะเอาลองมา
ไปเอาดิจัดดิ
โอ้ ย ร้อนมากครับ
ร้อนจัด
อุณหภูมิประมาณ
ประมาณ
สี่สิบ องศาตอนนี้ ด้วยความที่ข้างนอกก็ไม่ได้ เย็นแค่ฝนตกนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกว่า สี่สิบ องศาเป็นยังไง นึกภาพว่าตอนนี้เรากำลังเราเรากำลังต้มมาม่า
แบบ
น้ำกำลังใกล้เดือด
จะสุกแล้วครับตอนนี้
คือใส่เส้นมาม่าทิ้งไว้สามนาทีนี่คือกินได้เลย
คือมันก็ได้อารมณ์เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าต่างกันแค่สภาพอากาศที่นั่นมันอาจจะเย็นติดลบแต่ที่นี่มันแค่ประมาณยี่สิบกว่าองศา
เชียร์ร้อนจ้า
มัน มันก็เลยแบบดูเหมือนแบบโห
เฮ้ยได้อยู่แต่เขาบอกว่ามันจะทำให้สุขภาพดีผ่อนคลายผ่อนคลายทุกคน
ร้อน อ่าณขณะนี้เราก็มีสมาชิกเพิ่มเติมนะครับเป็นเพื่อนๆผู้หญิงมาเพิ่มในบ่อเดียวกัน ครับ
เตรียมผ้าเช็ดตัวมาด้วยนะทุกคน
ถ้าไม่มีใครใครไม่ได้เตรียมผ้าเช็ดตัวมาผ้าเช็ดตัวผืนละยี่สิบบาทค่ะ
แต่
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พระธาตุลำปางหลวงนะทุกคน เหมือนว่าทางวัดจะมีงานตรงกับวันที่เรามา เดี๋ยวไปดูกันทุกคน ก็วันนี้นะเป็นวันที่ จัดประเพณีงานยี่เป็งนะครับของพระธาตุลำปางนะครับผมบรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้ครับผม
ของ ขบวนรถนะเจ้าของหมู่สิบสามนะเจ้ากับขบวน ที่เป็นเสนอถึงเชียงหาเชียงคูนะเจ้าแล้วก็ เชียงคานเจ้า
อันนี้นะครับทุกคนจะเป็นประเพณีการสรงน้ำพระธาตุนะครับจะมีสองครั้งนะครับทุกปีนะครับผม คือประเพณีสงกรานต์กับ ประเพณียี่เป็งนะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นประเพณีของยี่เป็งนะครับ ที่เรามาพอดีนะครับทุกคน จุดนี้ก็เป็นจุดที่มาไหว้พระธาตุลำปางนะครับผม แล้วก็ต้องเดินวนพระธาตุลำปางสามรอบนะครับ หลังจากที่เวียนเทียนเวียน ดอกไม้ครับ เสร็จรอบพระธาตุแล้วสามรอบนะครับผม ก็ได้เข้ามาดูพระธาตุ เงาของพระธาตุนะครับ
มันยังเดินมาไม่
ที่โบสถ์แห่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเลยจะเป็นยังไงนะครับผม ถึงแล้วนะครับผมกับที่พัก บี ทู ลำปางนะครับ เป็นยังไงไปดูกัน
อ้าว
อันนี้มันจะเป็นห้องแบบสี่คน
เอาให้นางถ่ายก่อนก็ได้
สี่คนนี่สี่คน สี่คนเรียง
เออกูถามเขาว่ากาดกองแต้เปิดไหม
มีใครพักบ้างมาสิ
กี่บาทนะห้องนี้กี่บาทห้องนี้กี่บาท
เขาบอกว่าไม่เปิด น่าจะหกร้อย
น่าจะหกร้อยครับห้องนี้สี่คน
ใช่ไหมวะจำไม่ได้แปดร้อยใช่ไหมแปดร้อยสี่สิบ
ไม่ใช่แปดร้อยสิ
อ๋อแปดร้อย
สองวะ จำไม่ได้
ต้องแปดร้อยสิไม่งั้น
ห้องนี้แปดร้อยบาท
คนละร้อยเจ็ด
แปดร้อยบาท
ทั้งห้องเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบสอง
เนี่ยครับมันเหมือนเป็นบ้านส่วนตัวทุกคน
ไปไปขนของลงมา
มันเหมือนเป็นบ้านส่วนตัว นะครับ แล้วมันก็จะมีห้อง แต่ว่าไม่รู้ห้องใครห้องนี้ ครับ มีสวนหน้าบ้านนะครับ แต่ว่าฝนตกครับวันนี้น่าจะไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ น่าจะจบที่นี่แหละ โอเคครับผม
แล้วกูถามเขาว่ากาดกองแต้อะ
ไว้เจอกัน พรุ่งนี้ที่แม่ฮ่องสอนครับผม ยิงยาวเลยตั้งแต่เช้าครับประมาณแปดชั่วโมง โอเคครับผม